สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Mickeymix Time เย้ ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ 5 เรื่องไรเดอร์ที่ทุกคนควรดูแบบ 1000% นะครับผม ก็ 5 เรื่องไรเดอร์เนี่ยที่ผมจะมาแนะนำใช่ไหมมันอยู่ในยุคของเฮเซไรเดอร์ตั้งแต่คูกะจนไปถึง GO นะครับโดย 5 เรื่องที่ผมเลือกมาก็คือความชอบส่วนตัวล้วนๆเลย แล้วผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่สนุก มากๆเชื่อผมเพราะผมดูผมยังรู้สึกว่าแม่งโคตรของโคตรมันเนื้อเรื่องดีมาก ก็ไม่ต้องเสียเวลากันมากมาย ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ครับทุกคนงั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เรื่องแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ Kamen Rider Den-O ก็ Kamen Rider Den-O นะครับก็เกี่ยวกับรถไฟกาลเวลาเดนไลเนอร์ที่ข้ามผ่านเวลาไป มาระหว่างอดีตแล้วก็อนาคตก็ตัวเอกของเรื่องนะครับที่ชื่อโนงามิเรียวทาโร่ถูก ก็โนงามิเรียวทาโร่นะครับก็คือพระเอกที่เป็น Kamen Rider Den-O แล้วก็ทำสัญญากับอิมาจินทั้ง4ที่มีโมโมทารอส อุราทารอสริวทารอส แล้วก็ อะไรวะ ไอตัวสีเหลือง คิงทารอสใช่โดย ไอพวกเนี้ยจะสิงอิมาจินอ่ะจะสิงตัวเรียวทาโร่แล้วก็เรียวทาโร่ก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์เดนโอ ก็เรื่องนี้นะครับก็เกี่ยวกับการปกป้องเส้นทางของเวลาก็จะมีดราม่านิดหน่อย ว่าทำไมจุดนี้มันถึงแบบ ทำไมจุดนี้ที่ทำไมต้องปกป้องเวลาจุดนี้แล้ว คาเมนไรเดอร์อีกตนหนึ่งก็จะเป็นเซโรนอสแล้วเซโรนอสอ่ะจะมีผลต่อ กาลเวลายังไงอะไรยังไงก็จะมีแบบ เรื่องเกี่ยวกับเวลา ก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้งงมากแล้วก็มีความแบบ เรียลลิตี้หน่อย ก็ถือว่าสนุกมากๆครับก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆให้ดู ครับผมก็มาสู่กันเลยเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่อง Kamen Rider Kabuto นั่นเอง โดย Kamen Rider Kabuto นะครับเนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับ การที่อุกกาบาตตกลงมาที่โลกใช่ไหม อุกกาบาตนั้นก็จะมีปีศาจ ที่ชื่อว่าเวิร์มพอตกลงมาที่โลกอ่ะ อุกกาบาตนั้นก็จะแตกปัง เวิร์มก็กระจายทั่วญี่ปุ่น โดยคนที่จะมาปกป้อง โลก ในเรื่องเนี้ยก็คือพระเอกของเรื่องที่ชื่อว่าเทนโดโซจิหรือ มาสไรเดอร์คาบุโตะโดยใช้คาบุโตะเซกเตอร์ในการแปลงร่างนะครับผม ก็ ในเรื่องนี้นะครับก็จะมีไรเดอร์หลายตัวเลยก็จะมีกาแท็ก The B เดรก ซาซอส แล้วก็พันฮอปเปอร์ ฮิกฮอปเปอร์นะครับ โดยพวกไรเดอร์พวกนี้ก็จะปกป้องโลก แล้วก็เรื่องนี้นะครับก็จะมีหน่วยงานที่ชื่อว่าเซก ในการปกป้องมวลมนุษยชาตินั่นเอง เรื่องนี้ก็แบบ เป็นการแบบว่าปกป้องโลกจากไอตัว worm เนี่ยแหละ แล้วก็ท้ายๆเรื่องก็จะมีพวก Classic Worm อะไรพวกเนี้ยเข้ามาสอดแทรก แล้วก็ได้รู้ว่า worm พวกเนี้ยมัน มีวิวัฒนาการยังไง แล้วก็มันเกิดมาได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ Rider System เนี่ยเกิดมาได้ยังไง ก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบไม่ได้งงมาก แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่อุ้ยสนุก ผมแนะนำในเรื่องเนี้ย ก็ไปเรื่องต่อไปกันเลย ครับทุกคนก็มาสู่เรื่องที่3มาแล้วนะครับผม ก็เรื่องนี้ก็คือ Kamen Rider Ex-Aid นะครับผม ก็เรื่องนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับ ศัลยแพทย์ ใช่ ศัลยแพทย์ที่รักษาโรคเกม โรคเกมเนี่ย ก็จะมีไวรัสที่ชื่อว่าบัสเตอร์ ก็คือปีศาจในเรื่องนั่นแหละ โดยพระเอกของเรื่องอ่ะ ก็เป็นหมอเหมือนกันครับ แต่ก็ มีความสามารถพิเศษที่สามารถเล่นเกมได้ระดับเทพ โดยฉายาของแกก็คือเกมเมอร์อัจฉริยะ โดยชื่อของพระเอกก็คือโคโจเอมุนะครับ Kamen Rider Ex-Aid โดยการที่จะรักษา โรคเนี่ยต้องใช้ Rider System ที่ชื่อว่า Gamer Driver กับ Gashat ที่ทาง Genmu Corporation ผลิตขึ้นมานะครับ โดยคนที่ผลิตขึ้นมา ที่เป็นเจ้าของบริษัทก็คือ ดันคุโรโตะนั่นเองที่เป็น Kamen Rider เกนมูนะครับ โดย Kamen Rider ในเรื่องเนี้ยก็จะมีหลายตัวมาก ก็จะมี Brave Laser แล้วก็ไอตัวยิงปืน ผมจำไม่ได้เนี่ย ทำรูป แล้วก็พาราโดที่เป็น เหมือน บัสเตอร์ที่อยู่ในร่างเอมูอะครับ เฮ้ย spoil ไปแล้ววะ แล้วก็ดันคุโรโตะที่เป็น Kamen Rider เกนมุ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแนวหมอ รักษาคนไข้ที่เกี่ยวกับโรคเกมอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็มีแบบ เราจะได้รู้ว่าเอมุอ่ะ เป็นโรคเนี่ยได้เพราะอะไร แล้วการที่สร้าง Rider System ขึ้นมา เพื่ออะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็บอสใหญ่อะแข็งแกร่งมากผมบอกเลย ชื่อว่า Masked Rider Chronicle หรือ Kamen Rider Chronos นั่นเอง ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยครับ มีกราฟิกสวยๆ ร่างฟอร์มสวยๆ มุมกล้องที่แบบโอเคมากๆเลยครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำ และเป็นเรื่องที่โอ้โหสนุกมากๆ แนะนำเลย ไปต่อ ครับผมก็มาสู่กันเรื่องที่ 4 แล้วนะครับ ก็เรื่องที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง Kamen Rider Blades โดย Kamen Rider Blades นะครับ ก็จะเกี่ยวกับไพ่ที่คนเขาเล่นกันอะ ที่มันมีสีสัญลักษณ์พวกโพแดงดอกจิกอะไรพวกเนี้ยใช่ ก็เรื่องนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับไพ่ใช่ไหม โดยการที่เราต้องผนึก Undead Undead ก็คือไพ่ทั้ง 52 ใบที่อยู่ในตลับ โดยการที่เราจะผนึก Undead ได้ เราก็ต้องมี Rider System Rider System ที่อยู่ในเรื่องเนี้ยก็ถูกพัฒนามาจากองค์กรที่ชื่อว่าบอร์ด การที่จะแปลงร่างอ่ะก็ต้องมีการ์ดเอสแต่ละใบในการแปลงร่าง โดยคนที่เป็นพระเอกในเรื่องเนี้ยก็คือเคนสกิคาซุมะที่เป็น Kamen Rider Blade ในเรื่องก็จะมีไรเดอร์อยู่อีก 3 ตัวที่เนี่ยรวมเบสก็จะเป็น 4 ก็จะมีเบสกาเลน คาริส แล้วก็เรนเกล ก็ในซีรีส์ก็จะมี 4 ตัว โดยบอสใหญ่อะก็คือโจ๊กเกอร์ แต่ผมจะไม่บอกนะว่าใน 4 คนเนี้ยใครเป็นโจ๊กเกอร์ แต่ผมบอกไว้แค่นี้แหละว่า 4 คนนี้เนี่ยมีคนหนึ่งที่เป็นโจ๊กเกอร์ แต่มันก็น่าจะเดากันออกถ้าเกิดดู แล้วเป็นเรื่องที่สนุกมากแบบมีความแบบ dark อยู่ในตัวสูง แต่ว่าสนุกอะคือแบบจะได้รู้ว่า Undead อะเมื่อก่อนอะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แล้วศึก Battle Royale ในเรื่องเนี้ยมันคืออะไร แล้วก็คนที่ชนะใน Battle Royale เนี่ยจะได้อะไร เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกแล้วไม่ซับซ้อนมาก ก็แนะนำให้ทุกคนไปดูนะครับผม ครับผมก็มาสู่เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่ 5 ก็คือ Mask Rider Build นั่นเอง Mask Rider Build ก็จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรพวกเนี้ยครับ โดยพระเอกที่ชื่อว่าคิริเซนโตะที่เป็น Mask Rider Build อ่ะก็จะคอยสร้างอุปกรณ์ต่างๆ ที่แบบมาปกป้องโลก โดยเนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับพวกคนในโลกอ่ะก็ไปเหยียบดวงจันทร์ พอไปเหยียบดวงจันทร์เสร็จ ก็เสือกไปหยิบกล่องที่อยู่ในดวงจันทร์กลับมาที่โลกเพื่อมาศึกษา พอศึกษากันเสร็จตึ๊ดๆแล้วก็จัดงานใหญ่ที่มีแบบพวกคนใหญ่คนโตมา แล้วก็มีชายคนหนึ่งที่แม่งเสือกไปจับ Pandora Box แล้ว Sky War มันก็ขึ้นมาเหมือนพลังของ Pandora Box อะนั่นแหละ แล้วก็แบ่งเขตเป็น 3 เขตก็จะมีเซโตะโฮกุโตะ แล้วก็โทโตะ ใช่ ในแต่ละเขตอ่ะก็จะมีไรเดอร์แตกต่างกันออกไป โดยเซโตะก็จะมีคาเมนไรเดอร์บิวแล้วก็คอส ส่วนโฮกุโตะก็จะมี มีกีสใช่ แล้วก็สามอีกาดำ แล้วก็ โทโตะก็จะเป็นแบบของ Rider System ที่โรงงานดัมบะ พัฒนาขึ้นมา ในเรื่องก็แบบ โอ้ยโอเคมากสนุกแบบสนุกเกิน แล้วก็แบบ ร่างฟอร์มต่างๆก็มีความแบบโอ้ยสอดคล้องว่าเอ้ยทำไมร่างนี้มันถึงออกมาตอนนี้ แล้วทำไมแบบ ต้องแบบ สู้กับไอ้นี่ แล้วก็ เป็นเนื้อเรื่องที่กราฟิกสวยมากๆ และที่สำคัญคือบอสใหญ่ของเรื่องอะโคตรของโคตรจะโหดที่ชื่อว่าเอโวโตหรือเอโวน เป็นแบบโหสุดยอดอะ เป็นเรื่องที่ผมแนะนำให้ทุกคนดู เพราะว่าแบบแม่งดีอะดีมากๆอะ ผมแนะนำเลยบิวอะสนุก แล้วก็แบบโอ้โห ไม่อยากพูดแบบ เดี๋ยวจะหาว่าอวยไปดูเหอะจริงโคตรมัน โอเคครับทุกคนก็ จบกันไปแล้วครับ เกี่ยวกับไรเดอร์ 5 เรื่องที่ผมมาแนะนำให้ทุกคนไปดู เป็นเรื่องที่สนุกมาก
Okay.
ถ้าเกิดแบบ ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนก็ไปนั่งดูกัน หรือแบบว่างๆปิดเทอมหรืออะไรเงี้ยก็ไปดูเป็นเรื่องที่สนุก มากๆทุกเรื่องอะที่ผมแนะนำ ก็ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับผมช่อง Mickeymix Time ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับผม
Okay.
ก็ท้ายสุดนี้ ก็ไม่มีอะไรแหละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ก็จะพยายามทำให้บ่อยขึ้น เจอกันทุกคน See you บ๊ายบาย